สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Risa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ Risa จะเข้าป่าค่ะ ป่าข้างบ้านนะคะ ไปหาเก็บงิ้วค่ะทุกคน นี่เลย ถุงปุ๋ยค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมอุปกรณ์ไปใส่งิ้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเก็บงิ้วกันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บงิ้วกันเลยค่ะ จากที่เมื่อวานนะคะ ฝนตกหนักมาก แล้วก็ลมแรงมากค่ะทุกคน งิ้วก็จะร่วงนะคะ เจอแล้วค่ะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเอาใส่ถุงกันนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็เจอแล้วนะคะ
ก็จะมีพี่เอิญกับน้องไอคิวนะคะ มาเก็บ
มันก็จะเป็นแบบ
เป็นแบบนี้แล้วก็ไปใส่ถุงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยเขาจะช่วยงานพ่อแม่ค่ะ เก่งค่ะ ไปเลยหากันต่อเลย ยังไม่ร่วงอีกก็มีค่ะทุกคนเต็มต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ลูกสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยค่ะ งิ้วต้นใหญ่มากค่ะทุกคน มีหลายต้นมากค่ะที่บ้าน Risa เนาะ เดี๋ยวเราเก็บงิ้วกันค่ะ
มากเลยค่ะทุกคน คุณมุดเข้าไปเก็บให้หน่อย
ร่วงเต็มป่าเลยค่ะ
หนูอยากถ่ายหน่อย
เดี๋ยวเราเก็บไปเรื่อยๆนะคะ น้องไอคิวมาช่วยเก็บค่ะ ร่วงเยอะไหมครับ
เยอะมากเลยนะ
เยอะมากเลยเหรอ
ไม่ไม้ไผ่เลย
น้องไอคิวระวังไม้ตำนะ เก็บมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาถุงปุ๋ยให้ ใส่ถุงเนาะน้องไอคิวโยนมาก็ได้ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงให้ โยนมาเลย
โอ๊ย
นี่ค่ะทุกคนร่วงเต็มเลยค่ะ นี่ดู เยอะค่ะ แต่ว่า เขาเปียกนะคะ ตอนนี้ <laughs> งิ้วเปียกค่ะ ก็เลยออกดำๆ สีดำๆ ฝนตกหนักเมื่อวานเนาะ ลมแรงค่ะ เดี๋ยวเราเก็บแล้วก็ไปปอกกันค่ะ ที่ปอกไว้แล้วก็ได้หลายกระสอบแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้นำไปขายเนาะ เราจะรอให้ได้เยอะๆค่ะ เต็มคันรถแล้วเราจะเข็นไปขายทีเดียวนะคะ ที่โรงของเก่าค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บงิ้วกันค่ะ ไปเก็บกันต่อเลยค่ะ
มันยังไม่ตาย ใช้ได้นะคะ
นำไปปอกเอานุ่นข้างในเขานะคะ เอานุ่นข้างในไปขายค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไป ไม่เอาอีกแล้ว
ทุกคนเดี๋ยว Risa ขอตัวเก็บงิ้วก่อนนะคะ ทุกคนมันเยอะมากเลยค่ะ ร่วงเต็มพื้นเลยค่ะ ทุกคนดูค่ะ ดูค่ะ เนี่ย เยอะเลยค่ะ นี่ ดูนะคะ นี่เต็มเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ลูกงิ้วทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงแล้วเราไปกองไว้นะคะกองตากให้แห้งก่อนค่ะ เพราะว่าเปลือกเขายังเปียกฝนอยู่นะคะ จะปอกยากนะคะ เดี๋ยวเราตากแดดให้กรอบๆแล้วเราก็ทุบๆแล้วก็ปอก จะปอกง่ายค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวเก็บงิ้วก่อนนะคะ ทุกคนเยอะมากเลยค่ะ เต็มป่าเลยค่ะทุกคน เยอะเลย งิ้วมีแต่ต้นใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน เหนื่อยมากค่ะตอนนี้ มันเยอะมากๆเลยค่ะ งิ้วต้นใหญ่มากราวๆ10 กว่าต้นเลยค่ะ ป่าข้างบ้าน Risa นะคะ เนี่ย ร่วงเต็มเลยค่ะ10 กว่าต้นมันเยอะมากค่ะทุกคน ลมแรงเมื่อวานนี้นะคะร่วงร่วงร่วงเต็มป่าเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปปอกอีกนะคะ เดี๋ยวเราเก็บใส่ถุงปุ๋ยกันก่อนนะ มันเยอะมากๆเลยอ่ะ มันต้นใหญ่แบบ ใหญ่มากๆอะค่ะ แตกกิ่งก้านสาขาแบบเป็นร่มเงาอะค่ะ เยอะ แผ่กิ่งก้าน ขยายกิ่งก้านสาขากว้างนะคะ แล้วก็ทำให้ลูกเขาดกค่ะ กระรอกก็จะมากินบ้างนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่ร่วงลงมานี่ก็คือเหลือจากกระรอกแล้วค่ะ ทุกคน เหลือจากกระรอกนะคะ เขาก็จะสุกแล้วก็แห้ง แห้งเปลือกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็จะร่วงตกลงมานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปปอกขายกัน เมื่อเราเก็บงิ้วได้แล้วนะคะ เราก็ เอามาเทกองไว้ตรงนี้ค่ะ ทุกคนใส่กระสอบมานะคะ เนี่ยค่ะ กองเบ้อเร่อเลยค่ะ เนี่ยใส่กระสอบปุ๋ยถุงปุ๋ยนะคะ เนี่ยประมาณ วันนี้ได้ประมาณ30กระสอบได้ค่ะทุกคน น่าจะประมาณราวๆ30กระสอบค่ะ ถือมาหลายรอบมากเลยค่ะ กองเบ้อเร่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราตากแดดไว้ก่อนเนาะ เมื่อเราตากแดดแล้วเปลือกเขาจะแห้งนะคะ แล้วก็จะปอกง่ายค่ะ แล้วก็จะทุบๆแล้วก็ปอก เอานุ่นข้างในไปขายลงของเก่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนเหนื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะ